อ่าเขาถามว่าประเด็นเนี่ยใส่บาตรได้บุญหรือเปล่า มันซับซ้อนนะ ใส่บาตรแล้วได้บุญหรือเปล่า ตอบตรงนี้ก่อน ใส่บาตรนั้นได้กุศล อ่าเดี๋ยวค่อยเออไปให้คนตายอีกประเด็นหนึ่งใส่บาตรได้บุญหรือเปล่าตอบตรงนี้ก่อน ฟังคำว่าบุญกับกุศล ใส่บาตรไม่ได้บุญ เอาก่อนง่ายๆก่อนคุณทำใจในใจยังไม่เป็นยังไม่ไม่ได้หรอกบุญ คุณจะได้แต่กุศล ดีใส่บาตรดีไม่ว่าว่าไม่ดีไม่ได้ อ่าไม่ดีไม่ได้หรอกใส่บาตรนี่ดี คุณก็ได้กุศลแน่นอน แต่คุณจะได้บุญหรือไม่ได้บุญนี่ก็คือ คุณทำใจในใจคุณรู้จักใจของคุณมาก ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หนึ่งเลยในสัมมาทิฏฐิสิบ ทาน อัตถิทินัง ทำทานแล้วได้อานิสงส์ได้ผลเป็นอานิสงส์ไหม ก็คือทานแล้วคุณรู้จักใจตัวเองและคุณก็จัดการทำใจของคุณ ให้มันมีจิตใจที่อย่าอยากได้อะไรตอบแทน อย่าลดความเอาเปรียบ เอาขอไปอย่าลดเออใจลดความเอาเปรียบไม่ใช่อย่าลดลดความเอาเปรียบ ทำทานร้อยหนึ่ง จะต้องได้หมื่นแสนล้าน จะต้องได้ตอบแทนอนัตตกละขี้โลภ ทำทานอย่าสร้างความโลภใส่จิต ทานคือล้างความโลภ แต่คุณทานแล้วคุณเพิ่มความโลภ อ้าว มันจะไปได้ทานตรงไหนแล้วมันจะไปได้กุศลอะไรได้กุศลไงกุศลตื้นๆทางรูปธรรมทางกายกรรมวจีกรรมแต่ในจิตนั้นคุณไม่ได้เลย คุณทานแล้วคุณโลภทานคือการ ในภาวะปรมัตถ์และทานคุณจะต้องลดความโลภจากจิตใช่ไหม ตรงนี้เถียงไม่ได้คุณทานที่เป็นผลของทานดีๆที่สุดคุณต้องลดความโลภ แต่คุณไปถูกหลอกว่าคุณทานแล้วคุณจะรวยคุณทานแล้วคุณจะรวยธรรมชโยหลอกคุณทานยิ่งปิดบัญชีเลยยิ่งรวยใหญ่เลย ถูกหลอกไปเปล่าๆมันไม่ใช่ นะทานต้องลดความโลภทำจิต โยมนสิการเนี่ยคำว่ามนสิการแปลว่าการทำใจในใจเนี่ย ต้องรู้จักใจใจของเราแล้วต้องทำใจของเราเอง ให้อาการโลภเป็นยังไงทานแล้วอย่าให้มันโลภ ถ้าคุณทำทานร้อยหนึ่งเออขอคืนมา เจ็ดสิบคุณยังได้สละสามสิบ แล้วมีไหมล่ะใครทานร้อยหนึ่งเออก็ได้คืนมาเจ็ดสิบแล้วกัน นั่นเราจะได้ทานสามสิบถ้าคุณรู้อย่างนี้คุณก็จะไปคิดลดเจ็ดสามสิบทำไมคุณก็ลดให้มันหมดเลยดิทานร้อยหนึ่งก็ลดมันหมดร้อยนั่นแหละมันดี อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือ ปรมัตถธรรมหรือโลกุตระมันต้องเข้าใจอาการของจิตแล้วทำจิตในจิตทำใจในใจมนสิการเนี่ยต้องให้ถูกต้อง ถ้าทำใจในใจไม่ถูกต้อง เห็นไหมมิจฉาทิฏฐิข้อที่หนึ่งเลยนัตถิทินัง ทำใจในใจไม่ได้ผลไม่ได้อานิสงส์ไม่เป็นทำไม่เป็นมันก็ไม่ได้ผลแล้วสอนกันอยู่นี่รู้จักจิตในจิตกันที่ที่ไหนล่ะ ทั้งนั้นแหละยิ่งมหาบัวก็ตามธรรมชโยเนี่ยตัวดี มีแต่เพิ่มกิเลส อ่ามันไม่มันไม่ถูกต้องนะ